สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Summoners War Chronicle นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงจู่โจมกิลหรือบอสกิลกันนะครับผม ซึ่งบอสตัวนี้ชื่ออาซาเซล เดี๋ยวจะต้องบอกก่อนว่า จู่โจมกิลคืออะไรและเราต้องทำยังไงกับมันจู่โจมกิลเนี่ยคือการที่เราจะต้องเข้ามาตีบอสนะครับผมในแต่ละเลเวลเนี่ยหรือในแต่ละรอบเนี่ยสามารถเข้าได้ทีละแค่ 24 คน ต่อจำนวนครั้งนะ พอเข้าไปได้ 24 คนปุ๊บเนี่ย เมื่อเรายังตีบอสไม่ตายแล้วเวลาหมดเนี่ย เราก็จะเด้งออกเหลือ0คนใหม่ 24 คนถัดไปเข้าได้หรือจะเป็นคนเก่าก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นคนที่เป็นหัวหน้ากิลด์หรือคนที่เป็นจัดการกิลด์ต้อง manage ดีๆนะว่าเราจะให้ใครเข้าไปบ้างหรือให้ใครเข้าไปทำ damage บ้างนั่นเอง ซึ่งแต่ละเลเวลสามารถเข้าได้เลเวลละ2รอบ ทุกคนจะสามารถเข้าได้ครั้งละ2รอบต่อเลเวลนะดังนั้นหมายความว่าเลเวล1พอเข้าไปแล้วฆ่าได้แล้วเลเวล2ก็เข้าได้อีกโดยจำนวน2รอบเหมือนเดิม ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าพอเราเลเวล1ไปแล้ว1รอบแล้วเลเวล2ก็จะเหลือแค่1รอบไม่ใช่ มันจะเป็น2รอบ2รอบ2รอบทุกเลเวลเลย เพียงแต่ว่ามันจะจำกัดคนเข้าแค่24คนเพราะอย่างกิลด์หนึ่งถ้าในอนาคตเนี่ยสูงสุดมี50คนอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบ่งทีมกันว่าให้คนเข้าไป ซึ่งคราวเนี้ยในแต่ละครั้งที่เข้าไปเนี่ยเขาจะจัดปาร์ตี้ให้ คนที่อยู่ในปาร์ตี้ก็ได้ buff ปาร์ตี้ทั่วไปเลยเหมือนที่เราลงดัน โดยปาร์ตี้จะแบ่งเป็นปาร์ตี้12คน ดังนั้น 24 คนเนี่ยก็แบ่งออกเป็น2ตี้ ดังนั้นก็พยายามจัดทีมกันดีๆนะครับว่าจะต้องเอา 12 คนไหนเข้าไปเพื่อเป็นทีมกันก่อน เพื่อได้ buff ตี้นั้นๆแล้วก็จัดเป็น2ทีมเข้าไป แล้วพอหมดเวลาก็เอาทีมใหม่เข้าไป หรืออะไรแล้วแต่การจัดการของแต่ละกิลด์ได้เลยอันนี้คือขั้นตอนในการลงดันกิลด์นะครับ โดยมันจะเปิดตลอดเวลาเลยนะ มันจะเปิดตรงเนี้ยตรงกิลด์แล้วก็ขวาบนตรงเนี้ย ดังนั้นระวังดีๆ นัดแนะกันดีๆว่าควรจะต้องลงพร้อมกันตอนไหนช่วงเวลาไหนนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อมูลบอสกันบ้าง mechanic ต่างๆในการลงขั้นตอนในการลงเงื่อนไขในการทำ ต่างๆว่าบอสต้องให้ทำอะไรหรือมี skill อะไรที่น่ากลัว ซึ่งบอสเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า มันจะมีแบ่งร่างได้2ร่างคือร่างกลางวันคือแสงแล้วก็ร่างมืดคือธาตุมืดนั่นเอง ซึ่งบอสพวกเนี้ย มันจะเขาเรียกว่าไงดี มันจะสลับไปสลับมาตามเกรดเดี๋ยวผมจะลงเป็นคลิปวิดีโอให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูคลิปวิดีโอด้วยหลังจากอธิบายเสร็จนะ ว่าเกรดมันอยู่ตรงไหนดูยังไง เอาคร่าวๆก่อน ตอนนี้เกจมันจะแบ่งออกเป็นแสงกับมืด เราต้องรักษาเกจเนี่ยให้มันสมดุล เพราะถ้ามันไม่สมดุล มันไปฝั่งทางแสงเต็มเลย หรือฝั่งทางมืดเต็มเลย มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดบอสจะ warp เข้าไปหลังสุดของ map แล้วก็ทำ skill ใส่เรา ซึ่ง skill นี้จะสร้างพันธนาการ แล้วก็ทำให้ HP เราโดนตัดเลือดออก แล้วก็บอสจะแข็งแกร่งขึ้นครับ ตามลำดับที่มันบอกเลย ถ้ามันเข้าไป phase แรก สมมุติเราทำเผลอทำให้แสงหรือมืดเนี่ยมันตันเต็ม 100% น่ะ เกจเต็ม 100% ครั้งที่ 1 บอสจะทำ damage แรงขึ้นอีก 50% แล้วก็เราจะทำ damage บอส ลดลง 30% แต่ถ้ารอบที่ 2 ล่ะ ก็จะเต็ม max เลย มันจะทำ damage ใส่เรา 200% เลย แล้วก็ทำให้เราตีมันน่ะเบาลงอีก 80% เลย ดังนั้นระวังดีๆ อย่าให้เกจมันไปในทางไหนทางหนึ่งหนักเกินไป คราวนี้ขั้นตอนในการทำให้เกจเนี้ยไม่หนักมากเกินไป ไม่หนักไปทางหนึ่งมากเกินไป คือการตีเสาครับ การตีเสาเนี่ยเราจะตีเสาได้ เดี๋ยวเข้าไปเราจะเห็นว่ามันจะอยู่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา มีเสาแสงกับเสามืด ซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ย ทุกครั้งที่มันจะให้เราตีเสาได้ เราจะต้องตีลูกน้องก่อน มันจะเรียกลูกน้องมา1ตัว พอเรียกลูกน้องปุ๊บ เราต้องรุมตีลูกน้องให้มันตายก่อน เราถึงจะจัดการตีเสาได้ เมื่อตีเสาได้ปุ๊บเนี่ย สมมุติบอสมันเป็นฝั่งแสงนะครับ ส่วนใหญ่เข้าไปจะเป็นแสงหมดเลย เราก็ต้องไปตีเสาฝั่งมืด เพื่อเอาแสง เอ้ย เพื่อเอามืดเนี่ย ฝั่งมืดเนี่ย ให้มัน balance กับบอสที่กำลังเป็นแสงอยู่ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปวิดีโอเลย อันนี้คือขั้นตอนในการทำนะครับผม แล้วก็ทำอย่างเงี้ยวน loop ไปเรื่อยๆ รักษา balance ไปเรื่อยๆ เท่านั้นเอง เดี๋ยวคราวนี้มาดูคลิปวิดีโอกันครับ จะได้เห็นภาพเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วย แล้วก็ให้ดูวิดีโอไว้ด้วยนะ มา มาครับ เมื่อเข้ามาเนี่ยบอสจะเป็นฝั่งแสงก่อนนะครับ อย่างที่บอกเลย แต่พอดีผมอัดคลิปไว้ไม่ทันช่วงแรกนะ ซึ่งเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยบอสเป็นฝั่งแสง บอสจะเรียกลูกมืดออกมา ให้เพื่อนๆลุมตีลูกมืดก่อนนะ พอลุมตีลูกมืดเสร็จปุ๊บ ไอเสาฝั่งมืดเนี่ยฝั่งขวามือเราเนี่ย มันจะอยู่ฝั่งขวามือแล้วนะ แล้วเสามันจะปลด ให้เราส่งคนคอยตีเสาเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ยังไง ให้สังเกตดูเกจข้างบนครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดู ตรงนี้ ซึ่งเกจไอ้ตรงเนี้ย เห็นไหมว่าตอนนี้มันเป็นฝั่งสว่างอยู่ ก็คือฝั่งแสงอยู่ บอสเนี่ย มันก็เลยฝั่งทางสว่างเยอะ แล้วคราวนี้เราต้องทำการตีเสาฝั่งมืดเนี่ย ตีไปเรื่อยๆเนี่ย ตรงนี้ครับที่ YG กำลังตีอยู่ ตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่อยๆ รักษาให้อย่าให้มันฝั่งสว่างฝั่งแสงเนี่ย มิดหลอด ถ้ามิดหลอดปุ๊บบอสจะทำการ warp ทันที warp ไปใช้ skill ที่ผมบอกตอนแรก แล้วมันจะเพิ่มพลังใช่ไหม ดังนั้นเราค่อยๆเลี้ยง แต่ถ้าสังเกตเมื่อกี้นี้บอสกลายเป็นมืดแล้วครับ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยเกจบอสมันประมาณ 35-40 เปอร์ใช่ไหม พอเราตีเสาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเพิ่มประมาณ 35 เลยทำให้เกจบอสเนี่ยมันเพิ่มเป็น 70-75 เปอร์ประมาณนี้ ทำให้บอสเนี่ยจะเปลี่ยนฝั่งก็คือจากแสงเป็นมืด ดังนั้นมันเป็น trick อย่างหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเลี้ยงไว้อยู่ในธาตุใดธาตุหนึ่ง เราก็เลี้ยงเกจให้สมดุลครับ ก็คือพยายามทำให้แสงไม่เยอะเกินไป แล้วก็มืดฝั่งมืดเนี่ยไม่เยอะเกินไป ให้อยู่ประมาณครึ่งๆกลางๆ ตรงๆไว้ ดังนั้นขึ้นอยู่ที่ trick ของแต่ละกิลด์เลยนะครับ นี่คือครั้งแรกที่ผมมาลอง ดังนั้นลองเพื่อให้รู้ไว้ เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะจัดการดูว่ามันมี trick อะไรบ้าง แล้วแต่กิลด์เลยว่าจะทำยังไงนะ ซึ่ง skill มันก็จะประมาณนี้ เราก็แค่หลบพื้นแดงของบอสให้ได้ เพราะ debuff เขาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ skill ของแสงกับมืดจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีทั้งการขโมย buff หรือลบ buff หรือย้าย buff ย้าย debuff อะไรประมาณนี้ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกฎที่กลยุทธ์ เมื่อกี้ที่ผมกดให้ดูได้เลย ลองจิ้มแต่ละ skill ได้เลย หัวหน้ากิลด์ก็เป็นคนดูก็ได้ครับ แล้วก็จัดแจงคน mechanic มันจะประมาณนี้ เราก็เลี้ยงเสาไปเรื่อยๆ เนี่ยเห็นไหมว่าเกจมันขึ้นเมื่อกี้มันเกือบ 70 ละ ประมาณ 60 นิดๆ มันก็ยังไม่ย้าย ยังไม่เปลี่ยนฝั่ง ประมาณนี้ แต่ถามว่าเมื่อใดที่แต่อย่าลืมนะ เสามันจะปลดก็ต่อเมื่อเราตีลูกน้อง ดังนั้นรีบตีลูกน้องให้มันเสร็จนะครับผม ถ้าเราตีลูกน้องไม่ทัน เราตีเสาไม่ทัน แล้วดันเกจฝั่งสว่างหรือฝั่งมืดเนี่ย มันดันเต็มไปก่อน เต็ม 100% จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้นี้เห็นไหมว่ามันเกิน 70 ไปนิดนึง มันเลยกลายเปลี่ยน พอเปลี่ยนเป็นแสงสว่างปุ๊บ ลูกน้องมืดก็มา เราก็ต้องลุมตีลูกน้องมืดก่อนแบบนี้ พอตีลูกน้องมืดได้ตายเมื่อไหร่ มันถึงจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยเกือบช้าละ เกือบจะไม่ทันละ อันเนี้ยเราก็ต้องรีบตีเสาก่อน เพื่อที่จะเลี้ยงเกจขึ้นมาสูงขึ้นมานิดนึงประมาณ 30% เมื่อกี้ที่เพิ่มขึ้นมาให้ ประมาณนี้ครับ อันนี้ค้างนิดนึง ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ เดี๋ยวผมขอกอก่อน เดี๋ยวจะให้ดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเกจมันเต็ม 100% มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นยังไงนะ มา อันนี้ผม skip มาแล้วนะครับผม เมื่อกี้ อันนี้เป็นรอบที่2นะ เมื่อกี้เป็นรอบแรก เราตีไม่ทัน เราก็เลยเข้าอีกรอบนึงเป็นรอบที่2คราวนี้พอเข้ามาปุ๊บสังเกตไหมครับ เกจบอสเมื่อกี้นี้บอสเป็นฝั่งมืดใช่ไหมครับ แล้วเราตีไม่ทัน ตีลูกไม่ทัน มันเลยกลายเป็นว่ามันจะใช้ skill ไปอยู่ข้างหลัง แล้วเราต้องมาหลบหลังเสาแบบเมื่อกี้นี้ที่เห็นนะ ถ้าเราไม่หลบหลังเสาเราจะโดนพวกพันธนาการ พวกลดเลือด พวกโดน debuff ของบอส ดังนั้นไม่หลบหลังเสาแบบเมื่อกี้นี้ แต่ถามว่าควรให้เกิดขึ้นไหมในกรณีเมื่อกี้นี้ไม่ควรนะครับ เพราะว่าบอสจะตีแรงขึ้น แล้วเราก็จะตีบอสเบาลง ดังนั้นตามที่ผมบอกตอนแรกเลย ระวังดีๆ เลี้ยงเกจไว้ดีๆ ดังนั้นเราควรจะต้องลุมตีลูกให้ทันนะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนึง เพราะว่าคลิปนี้ตอนที่อัดเนี่ย บอสก็ไปรอบที่2เหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นลุมตีลูกไม่ทันเนาะ เป็นครั้งแรกเรามาดู skill กัน เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ลุมตีได้เลย ไม่มีอะไร พยายามหลบพื้นแดงไว้จะได้ไม่โดน debuff ของบอส อันนี้เมื่อกี้นี้เราเลี้ยงเสาเกินเกจไป บอสก็เลยกลายเป็นฝั่งแสง สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกมาตาม step เลย ตีลูกให้ทันครับ แล้วก็ตีลูก ตีลูก ตีลูก สังเกตไหมตอนนี้เกจแสงกำลังจะเต็ม 100% ละ ดูซิว่าจะทันไหม พอตีลูกปุ๊บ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  ลูกตายแล้วรีบตีเสา ถ้าตีเสาไม่ทัน ตีเสาทันไหม ขึ้นมาเป็นเกตแต่ไม่ทัน พอบอสว้าไปใช้ skill ก่อน ดังนั้นเราเลยต้องหลบหลังเสาแบบนี้ ตึม ถ้าไม่หลบหลังเสาเกิดอะไรขึ้น โดนพันธนาการที่ยืนนิ่งๆกันแบบนั้น อะไรประมาณนี้ครับ ดังนั้นเราเลี้ยง พยายามเลี้ยงให้ได้ วน loop ให้ได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนบอสจบ แต่ถามว่าตอนนี้มันเรียกว่า berserk ก็ได้ เพราะว่ามัน warp ไป2รอบแล้ว นั่นหมายความว่าเราตีมันเบาลงเยอะมากๆ 80% ละ แถมมันตีเราแรงขึ้น 200% เมื่อกี้เห็นไหมเลือดหายฮวบเลย หายไปเกือบตายเลยเมื่อกี้นะ ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูตอนสุดท้ายนะครับ ซึ่งไอตอนสุดท้ายเนี่ยถ้าสังเกตดีๆ เมื่อกี้นี้เราบอกแล้วว่ามันแทบจะ berserk เพราะมัน2รอบมันจะเกิด skill เนี้ยขึ้น skill นี้มันเป็นพันธการเหมือนกันแล้วเราจะหลบไม่ได้ เพราะว่ามันวงใหญ่มาก แล้วก็จะล้างไปหมดเลยล้าง buff ล้างอะไรของมันอ่ะ ซึ่งถามว่าโหดมากไหมโหดมากดังนั้นพยายามนะครับ ซึ่งเลเวล5เนี่ยผมไปลองลงมาแล้วค่อนข้างหนักเลย ดังนั้นพยายามจัดการมันดีๆ มันค่อนข้างถึกมากนะครับผมประมาณนี้ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับอ้อเดี๋ยวสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะเติมเงินเกมผ่านมือถือนะครับผมสามารถติดต่อสปอนเซอร์เราได้เลย นั่นก็คือทางเพจ Elastic Shop นะครับผม ซึ่งเขาเปิดทำการมามากกว่า 3 ปีแล้ว แล้วก็จดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เปิดทำการตั้งแต่เช้าเลย 8 โมงจนถึงตี 2 ได้เลยครับผม สามารถทักไปทางเพจตามที่ผมลงนี้ได้เลย